แดี๋ยววันนี้เราจะไปหัวหินกันนะคะจะพาไปอัปเดตคาเฟ่ล่าสุดของหัวหินกันนะคะว่าไปเที่ยวช่วงเนี้ยคือแบบต้องแบบไปเที่ยวคาเฟ่ไหนบางมีคาเฟ่อะไรเปิดใหม่บ้างนะคะตามไปดูกันฟ้ามึกมากนี่นะคะเรามาล้านแรกก็คือร้าน something to feel แล้วดูฟ้าดิน่ากลัวมากเราอาจจะได้เข้าร้านนี้แล้วก็ได้เข้าอีกไม่กี่ร้านแล้วก็ฝนตก <S <S don't burst enemy there's no risk if you don't try it, anything so i'ma just keep buying everything see you in the next life have to be a better me i don't think that my head's on straight gotta flip it yeah, and grip it and girl, get an x-ray what's wrong with me i just feel way <laughs> <laughs> chest and I till I better change my mindset meditate it's pretty cool that i'm alive and have better days i can walk saints and <laughs> celebrate think i could change my mind maybe elevate living life everyday เราเข้าคาเฟ่แรกเสร็จนะคะฝนก็เทลงมาเลยตอนนี้ก็ฝนตกเป็นนี่ยดอดเลยเราจอดรถนะคะร้านอะไรนะเลอรอะไรนะเลอร์แสซี่สักอย่างประมาณนี้นะคะแล้วก็กางร,ร่มกลางแดดเข้าร้านเปนีนน่นที่ร้านนี้อ่านกันเอง <interests> ชื่อร้านเลือเซรีฟนี่นะคะวันนี้เราสั่งไข่กระทะแล้วก็พิซซ่าผักโขมแล้วก็อะไรไม่รู้สักอย่างบรรยากาศร้านนะคะฟ้าบางคน ล่งเลยล่งเลยนะคะเพราะว่าคาเฟ่กลางแจ้งจ้าคนไล่คนไปหมดแล้ว yeah. So far I but I've never seen clearer I don't really think anyone can save me And i I'm not really sure what to say I'd like to be my own worst enemy There's no place to keep me, I'm so anything i just keep buying everything See you in the next life Let's walk and see what's up What's there? Wow. Okay. Why are there so many people? View point I'm just real way Pushing on my chest and squeeze to till I suffocate Better change my mindset, meditate It's pretty cool that I'm alive in that better days I could walk, see here, I see celebrate Think I could my mind, maybe be Live living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days, because all I want ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมนูที่เฮาไม่รู้ว่าแบบทำไมคนมาเยอะไม่ได้มีอะไรเลยแค่คนแบบผู้ไมส้สีสีสสมีแค่นีน้จริงแล้วก็ร้อนเพราะไม่มีแอร์เลยคิวก็ยาวมากเสียค่าเข้าด้วยห้บาทแต่ค่าเข้นาประมาณนี้จริแค่าอาหารได้หนบาทในตอนนี้จำนวนย่างถ้ามาหลายคนผู้ใหญ่ก็จะเสียค่าเข้าเยอะทำให้ต้องเสียอาหารเยอะขึ้น ใครที่อยากแพนมาครอบครัวก็แบบวางแผนมาเพราะแบบกินทีคนกินที่อยากแม่ก็ต้องเสียค่าเข้าสิบสี่ห้าสิบบาทส่วนตัวคือแบบอยากมาหลายรอบแล้วเวลาแพนมาหัวหินก็อยากก็อ,อยากมาร้านนี้เห็นคนเขามาก,กันเดี๋ยวรอกลิ่นเค้กก็จะว้าไปที่ต่อไปกันค่ะเป็นเลยมั่นเค้กกับน้ำส้มนะคะอยู่แบบนี้ตอนนี้มาที่ร้านจันเจ้านะคะ ที่จอดรถเยอะมากค่ยขับรถมาแล้วจอดได้เลยแต่ทางเข้าคือแบบเหมือนหลงทางในป่าแต่ก็คือเออถูกทางทางนี้แหละวิม่มาถ่ายตรงนี้ ตรงนี no so be ้คือดเอดินออกไปแล้วก็เป็นทะเลชายหาดหัวหินเลยนะคะนี่ค่ะที่พักเราเข้ามานะคะมีบา,า,านจอดรถข้างหน้ามุมตรงนี้เป็นทางเดินภายในรีสอร์ทนะคะเหมือนเป็นทางเดินต้นไม้แบบสุดลูกหู ตานะคะคือถ่ายรูปมุมนี้สวยมากแล้วเราแอบแชะร,รูปสักนิดหนึ่งนะคะเราเดี๋ยวเราจะเข้าห้องกันพนักง,งานพามาส่งนะคะแล้วก็มีคนถือกระเป๋าให้ด้วยนี่เป็นห้องของเรานะคะดูดีดูดีมากสวยอะ่ะสวยเลย

มีด้านสุนเดเปลส่วนแพรให้แล้วก็มีแบบหลีมโคลเวอร์นะคะโ,โอเคเลยอ๋อนี่ไงตู้กระจกไม่ใช่ดว้วยมาเขาน,น,นะคะเขาทำใหญ่ๆแล้วให้ตรงนี้อยู่ข้ขบพาดูเสื้อทีมอะไรบ้างทีมพิพเสีศษมีกระเป๋าไปเดินค่ะเดีย๋ยวพาไปดูสระข้างนอกกัน And I pray, I นึ่งด้วยฝนตกเราก็เลยตากล่มไปด้วยนี่นะคะเป็นสารานบัวเดี๋ยวเราจะไปเอาที่นั่งกรานั้นนะคะเร <Every day, S 2> าก็จะกลางลมชิว นี่เทางนี้ก็คือเดินทะลุออกไปชายหาดเทอร์ินได้เลยเขาบอกว่าจะทางเปินีชันนิดนึงชั้นก่อหน้ารีสอร์ทที่เขาบอกนะคะแต่เราก็ขี้เกจเดินอะเนาะตรงนี้เป็นทางเดินแบบระหว่างห้องต่างๆนะคะส่วนสุดทางนู้นจะเป็นตรงฟรอนนะคะที่เราขเดินเข้ามานี่ห้องเรานะคะเป็นหลังสุดท้ายเลยเหมือนบ้านน้อยๆหนึ่งหลังมีสระส่วนตัวเออพรเวทดีย่ย โอ้ยอ่างดีมากเป็น้าวซุซี่นะคะเปิดปิดได้จากระบบในบ้านเลยคือควบคุมได้หมดเลยเลิตรงนี้แล้วก็สักไฟสานะคะเห็นเจ้าหน้าที่เขแจ้งว่าปิด3ามทุ่มแต่ถ้าแบบเราอยากเล่นตอนอ่ออะไรเงี้ยก็โทรไปที่ตรงคอนได้นะคะก็จะเปิดให้เพิ่ม คือที่พักดีมากคือแบบเป็นกําแพงที่เป็นที่เห็นกําแพงต้นไม้ข้างหลังนะคะเป็นแบบสูง2เมตรเลยอันนี้เราแบบยืนใกล้นะคะมันก็เลยดูเลยหัวเราจริงๆคือแบบบางหัวคนมิดไม่เห็นแบบบ้านข้างเลยค่ะแต่ข้อเสียก็คืออาจจะไยินเสียงดังรบกวนจากบ้านข้างนิดนึงเวลาเขาแบบเติมพาเด็กมาเล่นกันอะไรเงี้ยแต่ือโอเคเดี๋ยวเราก็จะเสียงดังเหมือนกันวันนี้เราเตรียมลําโพงมาด้วยนะคะจอยจอยสนุกสนุกนะคะเดินมาหน้าค่ะก็มีแบบบริการให้พายเสิร์ฟนะคะจะเป็น งรบ้บานาข้างๆกันนี่แล้วก็เป็นวิวนี่นะคะชายหาดเขาเต่าวิวโอเคมากเลย และแอบเห็นนะคะเมื่อกี้ตรงหน้าหาดนะคะเขาจะมีแบบพายซับบอร์ดกันด้วยน่าเล่นมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะเล่น,นะค่ะเมื่อกี้ไปเดินชายหาดมานะคะ,ะแล้วก็เดินทางข้างๆนนข้างๆรีสอร์ทมาก็าถึงเลยที่เวลากจิจกรรมก่อนเล่นน้ำนะคะ เอาอีกเปาหัวยาง่งยางมาจากบ้านผลแอปตีนระบบไฮโดรตีนนี่ราเป๋าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเป็นหูยางรูปโดนัทกับส้มกำลังดูว่ารั่วไหมนะคะ อันนั้นอ่อนไหมะ่ะไหนลองมาจับดิเออนิ่มไปอ่ะเอาเป่าเลยก็ได้นะเยามาข้างหนก้กเป่าแบบนี้แหละอ,อันนี้หงยางพกมาเองนะคะเพราะว่าสระเขาไม่ได้มีให้กะมานอนเล่นชิว,ชว อันนี้นะคะเราก็สั่งอาหารรีสอร์ทไว้ใครอยากกินอาหารทะเลแบบเต็มกว่านี้ก็สั่งได้เลยแต่ต้องสั่งล่วงหน้าหนึ่งวันนะแต่เราแบบไม่ได้อยากกินจับเต็มนะคะโอเคอิ่มแล้วก็จะเล่นน้ำแล้วชิวเวอร์เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จนะคะเราก็จะเล่นน้ำกันตรนี้ชิวมากวันนี้เอาลำโพงมาด้วยจะสู้กับบ้านอื่น เราเล่นหย,บยอบๆถ้าเขาเสียงดังมาพึ่งจะสูนนะครับเขาเสียงไม่ดังมากแล้วก็เปิดเาบาๆพอเนาะอ,อ,อ,อาหารก็โอเคเลยอาหารอร่อยด้วย ดีทุกอย่างนะคะใครอยากมาพักที่นี่ก็คือจองมาเลยล่วงนนหน้านิดนึงว่าจะเต็มตวันนี้ที่เราเข้าพักก็คือเต็มเลยที่จอดรถก็คือแน่นไปจะมาตองจองล่ว,วงหน้าจริงไปกินข้าวก,ก่อนเดี๋ยวเล่นนะะ้ำกัน มอน,นิ่งค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นชายเซิร์ฟกันนะคะที่หน้าหาดมีชาวบ้านเอามาให้แบบปล่อยเช่าอยู่เห็นเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่ประมาณแปดโมงครึ่งนะคะเ็าจะมีแบบเริ่มมีให้เช่าอะไรเงี้ยน้ําลงเยอะมากที่นี่นะคะจุดเช่าเรือนี่บรรยากาศยามเช้านะคะเขายังไม่ตั้งร้านเลยแต่เราจะมายืมเรือแล้วนะคะ ไมใช่ครับเพอ่านี้ดได้เลยเว่า,าได้พา,า,ากัแ่ใเราปรใช่ครับไม่พายยันยันฉันอ,องอเลยะไประมาณน,น,นี้แ <ๆ S 2> หละครับพี่แล้วก็พอเราก็ช่วงช่วงขาฝั่ไซ้าาประสบการณ์ครั้งแรกในการพายเซิร์ฟนะคะเระะ <ๆ S 2> ะวารว่ามันง่ายก่าเรือแบบขยักอีกอะขยักมันรู้สึกว่าเมื่อยแขนแล้วก็แบบเหนื่อยมากแล้ก็รู้สึกว่าเรือจะจมน้าปริ่มน้าตลอดเวลาแต่บอดนี้เออรู้สึกามันยืนง่ายพายง่ายเพราะว่า เจ้าของร้านเขาเอาแบบบอร์ดเขาบอกว่าบอร์ดอันนี้คือมันจะกว้างแล้วมันก็มีแบบแง่งสองอันอยู่ใต้บอร์ดนะคะมันก็จะกินน้ําได้แบบโอเคกว่าแล้วก็ช่วยรักษาบาลานนะคะเลยทําให้เราอ่ะยืนง่ายแล้วก็เล่นง่ายรู้สึกว่าเอ้ยโอเคทรงตัวง่ายนะคะไม่ล้มอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบเซฟเซฟนะคะด้วยการใส่ชูชีพกันไว้ก่อนรอบแรกเดี๋ยวรอบสองเราจะลองแบบถอดชูชีพเ <c oughs> ล่นกันเดี๋ยวไปรอลุ้นพี่ต้อมกันนะคะว่าจะเล่นได้ไหม แต่ไม่ยากเล่นเหมือนแบบพายเรือคายัยากเลยง่ายกว่าไอ้แผ่นแบบเซิร์ฟบอร์ดอ่ะยืนนั่งก่อนหๆก็ยืยยยนเลยเออยยียเหยียดไายนะอยูต้องยืนสักพักนึงก่อนให้มันแบบร่างกายมันปรับบาลานซ์ได้อะ่ะใช่ All I better day. Fuck me, I'm looking in the mirror. So fuck but I've never seen clearer. I don't really vinyl, think anyone vinyl. can save me. And honestly, I'm not really sure I want <laughs> savings. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you